เคยไหมเวลาแคปเจอร์หน้าจอ iPhone แล้วอยากจะวงกลมอะไรสักอย่าง เพื่อเน้นย้ำ แต่พอวาดไปแล้วมันกลับออกมาเป็นวงรีเบี้ยวๆ ไม่กลมสักที วันนี้เรามีเคล็ดลับสุดเจ๋งที่จะทำให้วงกลมบน Screenshot ของคุณ เป๊ะปังเหมือนใช้โปรแกรมแต่งรูปมืออาชีพมาฝากกัน รู้ไหมว่าเวลาเราใช้ปากกา Apple Pencil หรือนิ้วมือวาดวงกลมบน Screenshot หน้าจอ iPhone โดยปกติแล้วมันจะออกมาเป็นรูปทรงอิสระตามที่เราลากเส้นไป แต่จริง ๆ แล้ว iPhone มีฟังก์ชันลับที่ซ่อนอยู่ที่จะช่วยแปลงเส้นที่เราวาดให้กลายเป็นวงกลม หรือรูปทรงเรขาคณิตที่สมบูรณ์แบบให้เอง วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย แค่เราวาดรูปวงกลมขึ้นมาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ให้เราค้างนิ้วหรือ Apple Pencil ไว้ที่จุดสุดท้ายของการวาดประมาณ 1-2 วินาทีเท่านั้นเอง พอเราปล่อยปุ๊บเจ้าวงกลมเบี้ยวๆของเราก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นวงกลมที่กลมเป๊ะ หรือถ้าเราวาดรูปสี่เหลี่ยม ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สวยงาม ลองนึกภาพเวลาที่เราแคปเจอร์หน้าจอค้างไว้ ตอนกำลังดูวิดีโอเพลงโปรด แล้วอยากจะวงกลมตรงปกอัลบั้ม หรือเวลาเรากำลังแชร์แคปเจอร์ข้อความสำคัญ แล้วอยากจะวงกลมชื่อผู้ติดต่อให้ชัดเจน การมีวงกลมที่กลมเป๊ะ จะทำให้การสื่อสารของเราดูเป็นมืออาชีพ และเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย ประโยชน์ของทริคนี้มีมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อการสอน การสรุปประเด็นสำคัญในการประชุม หรือแม้กระทั่งการทำมีมฮาฮาการที่รูปทรงบนแคปเจอร์ของเราดูสมบูรณ์แบบ จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจ และความน่าเชื่อถือกับสิ่งที่เราจะสื่อออกไปทำให้ผู้รับสารเห็นภาพและเข้าใจเนื้อหาได้เร็วขึ้น สรุปแล้วการวาดวงกลมเบี้ยวๆ ให้กลมเป๊ะบน Screenshot iPhone ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แค่จำเคล็ดลับง่ายๆ คือ วาดแล้วค้างไว้ ลองเอาไปใช้กันดูนะ รับรองว่าการทำแคปเจอร์หน้าจอของคุณจะสนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย